เห็นไหมจะมีใครจะมีลูกคนไหนเอาเงินไปฝากไว้ที่แม่
เออ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอเมียมาก็ไปต้องไปฝาก
แม่ส่งเขาเอง
อันนี้บ่นทุกวันบอกเมื่อไหร่จะสร้างบ้าน
อ่ะพูดเองเลย
เออ
ผมก็ยังไม่ได้คิดแต่ว่านี่เขาก็จะบอกว่าเมื่อไหร่จะสร้างบ้านอะไร
ก็ไม่ไม่ใช่เรือนหอหรอกแบบโตแล้วก็นึกว่าแยกย้าย
แยกย้ายคือ
จะไปมีเมียเมื่อไหร่
แยกย้ายคือ ไม่หรอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเรื่องนั้นมันก็เป็นเรื่องแบบก็ค่อยๆไปครับหมายถึงว่าค่อยๆเป็นค่อยไป
มันช้ามากแล้วนะ
รู้ว่าเนี่ยคุณแม่
ช้า
อย่างช่วงนี้ค่ะลูกๆในบ้านขยันเปย์คุณแม่
คุณแม่คะ
ค่ะ
เขาแข่งกันเปย์
เขาแข่งกันเปย์
อ๋อเหรอ
คุณแม่รู้สึกได้ไหม
อะไรอะไร
ปีละครั้งค่ะ
เรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไร
ขยันเปย์
ขยันเปย์ไง
อวดอวด
เช่นเช่นเช่น
เช่นเปย์
อ้าวล่าสุดคุณเปย์ไปเท่าไหร่
อ๋อขิงกันเนาะ
ขิงกันแม่เป็นไงตอนนั้นแบบว่าสองหนุ่มเขาแบบขยันกันเปย์มา
จำไม่ได้แล้วปีนี้
ทำไม
ให้ประมาณ
เอาจริงเอาจริง ๆ ของหน่องพัดอะก็ประมาณซองหนึ่งอย่างนั้นนะนะ
อ่ะซองหนึ่ง
แต่คนเนี้ยมากกว่า ถ้าใส่ซองอะใส่ไม่เข้า แต่ว่า
เห็นบอกเขาให้แม่ไประบุเอง
เป็นใบเดียวแต่มีมูลค่า
เป็น ทิปทิปเป็น
เป็นเงินแม่จะบอกว่าเป็นเงินทิปหมายถึงว่า
ตะเอียทิป
เพราะว่าของผมอ่ะใช่คือผมอาจจะใช้เขียนซองเอา เพราะว่าเอาจริง ๆ เลย เพราะว่าเงินอยู่ที่แม่
อ่า
ใช่
ก็คือให้คุณแม่ไประบุเอง
ระบุตัวเลข
ก็ไม่ไม่ใช่ไม่ผมผมก็เขียนไปว่าเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่ปีนี้ก็ล้านหนึ่งมั้งเท่าไหร่เก้าแสน
แสดงว่าเรื่องจริง
เขารู้ว่าเงินเยอะ
เออ
แต่ไม่รู้จำไม่ได้อะอยู่ในไอจีผมจำไม่ได้ครับ
อ่า
ก็ความจริงแล้วก็คือให้
คือหลาย ๆ ปีผ่านมาเนี่ยคือหลายแล้วอะ
อ่า
เราไม่เคยเบิกได้แต่เก็บซอง
คนพี่นี่เปย์หนักสุดใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะ
คนพี่เฮียนี่เปย์หนักสุดเลยใช่ไหมคะอืมเขามีแผนอะไรหรือเปล่าคุณแม่ถึงแบบว่าเปย์หนักสุดอย่างเงี้ย
แบบจะเอาใจอะไรไว้ก่อนหรือเปล่าแม่เผื่อจะขออะไรได้ของง่ายๆเอาทำไมชิงตอบก่อน
ไม่มี
มันรู้สึกได้ไหมครับว่าเปย์เขาเปย์เยอะสุดครับคุณแม่
เออใช่
อืม
แต่ว่าเราก็ไม่ไม่ไม่ได้ต้องไปใช้ถึงตรงนั้นเราก็เลยไม่ได้ไม่ได้รบกวน แต่น้องน้องกับฮาร์ตอะก็ประมาณนึง
อืมอืม
เขาเขาให้ปุ๊บเราได้ใช้จริงนะ เราควรรักใคร เออเราควรรักใคร
ให้ปุ๊บไม่ได้จริงเราคนรักใคร
เออ
แต่แต่คนนี้คือให้แล้วต้อง
แต่อันนั้นของของน้องพัดต้องรอเทศกาลไง
เก็บ
แต่ของผมนี่ก็คือ
อยู่ตลอด
เขาเอาเงินไปใช้เมื่อไหร่ไม่รู้
โอ้ยบอย
เดี๋ยวคุย
บอย
เขาเอาเงินผมไป
ยังไงคะคุณแม่
ชอบเอาเงินผมไปเทรดทอง
เปิดเก๊ะเปิดเก๊ะแม่ตลอด เปิดเก๊ะแม่ตลอด เป็นคนเดียวที่เปิดเก๊ะแม่
เปิดเกมไม่ได้
ทำอะไร
แล้วเงินแม่ด้วยนะ
เก๊ะก็บอกว่า ขอ
ลิ้นชักลิ้นชัก
เอาเงินไปใช้หน่อย สามพันเอง
อ่า
ไม่เพราะว่า
พัน
คือ
แต่ถ้าตรงนั้นน่ะมีเกินสามพันคุณก็ดี
เขาเป็นคนมีรหัสหรือมีกุญแจเหรอครับ
ไม่มี เอ ที เอ็ม ไงไม่ไปแบงก์ไง
เออ
ไม่มีเงินสด
ก็เลยมีแบงค์ส่วนตัวเป็นเก๊แม่
เอ ที เอ็ม อยู่ที่บ้าน
หายบ่อยไหมคะแม่
ไม่ขอทุกครั้ง
ไม่ไม่หายต้องบอกต้องบอก
บอก
บอกว่าหยิบไปเท่านี้นะ เพราะว่าเดี๋ยว
ขอ
เดี๋ยวเขาจะงงว่ามันเงินมันหายไปไหนหรือเปล่า
เดี๋ยวเซ็กคอมทำงานเนาะ
ใช่เดี๋ยวชี้ห้องทำงาน
แล้วเก๊มันเปิดบ่อยแค่ไหนคะแม่ขาช่วงหลังๆนี่บ่อยไหมคะ
ก็ทุกอาทิตย์
ไม่จริง เกินไป
ทุกอาทิตย์คุณทำผมคุณแต่งหน้า คุณไม่มีเงินสดแม่บอยไม่มีเงินสด
แม่แล้วของเล่น
ทะเลาะ
เขาไปเปย์ของเล่นให้ตัวเองเยอะไหม
ฮะ
พี่บอยเป็นตู้เป็นตู้อ่ะแม่
บอกบอกเลยนะ
เอาเลยเหมือนแม่มีอะไรอยากจะพูดกับเฮียเย
เก็บไว้เก็บไว้คุยกันสองคนดีกว่า
อะมาก วันนี้เป็นโอกาสของคุณแม่แล้วค่ะ
จริงวันนี้แม่ได้พูดแล้วแม่ได้ระบายแล้ว
ทุกคนจะได้ช่วยเป็นหูเป็นตาคุณแม่
พอ ไปอยู่ต่างประเทศอ่ะ
อ่ะ
แล้วก็ถ่ายรูปตุ๊กตาลง story ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ถ่ายถ่ายถ่ายสติ
อ๋อแม่
พิมพ์ไป
ใช่เขาชอบพิมพ์มา
สติ
สติ คือบอกว่าอย่าซื้ออะไรอย่างเงี้ย
แล้วเป็นไงคะเป็นไงคะพี่บอย
ห้ามได้ไหมคะ
ห้ามได้ไหมคะ
โอ้ห้าห้ามได้แต่ว่ากล่องกล่องส่งมาตลอด
อ่าทยอยหรือเปล่าเฮียแบบให้ทยอยส่งอย่ามาทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
พี่บอยดูกลัวจริง
แล้วอันนั้นต้องใช้เงินต้องเบิกเงินคุณแม่ไหมครับ ส่วนตุ๊กตาใดๆของเขา
อ๋อไม่ตุ๊กตา
บอกว่าแม่ขอเงินขอเงินคือขอเงินของบอย คือก็เงินเขาแหละ
ก็เราจะสั่นให้
แต่แค่ไม่ได้บอกว่าจะเอาไปซื้ออะไร
บอกบอกว่าจะไปซื้อนั่นแหละ
แต่แม่ก็ยอมใจอ่อนให้เขา
ก็เงินบอย
แต่ว่าตอนให้ไม่ได้ตอนให้ไม่ได้พูดว่าก็เงินบอยนะ เป็นสรรพนามอื่น
อ๋อ
แต่พูดออกมาไม่ได้
เออ
ใช่ใช่ถูกต้องที่พูดดีนะเนี่ย
เวลาไลฟ์ขายของเก่านะ ขายของมือสองอ่ะ เราก็เป็นห่วงเนอะนึกว่าจะช่วยแพ็คช่วยใส่ซองอะไรเงี้ยแม่ไปนอน แม่ไปนอนเถอะ แม่จะมานั่งดูอะไร ไม่ใช่ขายขาดทุนแบบ ยับเยินไงไม่อยากให้แม่รู้ใช่
กลัวรู้ราคาจริง
ใช่
พี่บอย พี่บอยดูนี่
ไม่ได้แล้ว
ดูไม่อยาก
เริ่ม
คือรู้สึกเหมือนเป็นห่วงแม่ว่าเดี๋ยวแม่นอนดึกไปด้วยอะเออ
เดี๋ยวเขาหน้างานหน้าขอสัมภาษณ์แยกนะ
โอ้เละกว่านี้นะบอยตัวเลขนี่ออกมาหมดนะ
แล้วแม่ดุไหมครับ เวลาแบบว่าเขาแบบไล่ให้ไปนอนอย่างเงี้ย รู้ว่าที่หลังอย่างเงี้ย
ไม่ดูแต่ว่านิ่ง
รู้ทัน
ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าให้ไปนอนปุ๊บเนี่ยเขาจะนิ่งก่อน แล้วก็ถ้าพูดอีกเขาจะนิ่ง ถ้าพูดรอบอีกรอบหนึ่งอ่ะก็จะนิ่งก็เราจะรู้แล้วว่าไม่พูดแล้วถ้าเกิดว่าพูดรอบต่อไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโดนแล้ว อะไรอย่างเงี้ยบอกว่าฉันจะไม่นอนฉันจะอยู่นี่
แล้วแม่เคยไปดูในไลฟ์ไหมแบบเขาไล่ไปนอนอย่างเงี้ยไปแอบดูในไลฟ์เขา
ไม่ค่อยอ่ะโอ้บอยไลฟ์ถึงตีสองตีสาม
เราก็พักผ่อนก่อนเลย
ร้อนเงินเอาไปแปรธาตุ เปิดปุ๊บละเปิดร้านปุ๊บเจ๊งปั๊บ ร้านไร้ของ ก็เนี่ยถามสิแม่ก็ บอกว่าเออชื่อร้านเปิดปุ๊บเจ๊งปั๊บ
หมายถึงว่า
ขายมือสองอ่ะ
คือถูกมาก
ค่ะ
คือเขาขายถูกมากใช่ไหมแม่
ถูกไม่ถูกไม่รู้แต่ขาดทุนอ่ะ
เงินแรกแจกแถมไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยหรอ
นี่อย่างอย่างช่วงนี้ไม่ว่าเขาจะทำงานอะไรหรือว่าเป็นพ่อค้าอะไรเงินทุกอย่างก็จะให้คุณแม่เป็น
ให้คุณแม่
เหมือนเหมือนแม่ทำแม่ทำบัญชีให้ไง มันก็เลยมันก็เลยเราเป็นคนจัดสรรดูแล
เห็นไหมจะมีใครจะมีลูกคนไหนเอาเงินไปฝากไว้ที่แม่
เออ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอเมียมาก็ไปต้องไปฝาก
แม่ส่งเขาเอง
โอ้ยแม่ชงเข้ามานี้
ถามว่า
อ้าเหรอ
ฝากค่าสินสอดไว้บ้างหรือยังคะคุณแม่
อ้าว
นี่ก็เลยจะถาม
แบ่งไว้เป็นสัดส่วนหรือเปล่าแม่จัดการไงแบบ
เงินใน
เออแม่แอบแอบเก็บไว้เป็นสัดส่วนไว้สำหรับตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่าสินสอดไหมครับคุณแม่
ไม่อะแล้วแต่
ไม่ได้ไม่ได้แบ่ง
จะเป็นป่าแค่ไหนก็เอาเหอะ
เขาแม่เขาก็จะแบบเก็บเงินไว้แต่ว่าบางทีก็จะแบบปรึกษากันเอาไป ซื้อที่บ้างเอาไปลงทุนบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ครับใช่ครับ
แต่
คือที่ไม่สร้างเรือนหอหรือเปล่า
อันนี้บ่นทุกวันบอกเมื่อไหร่จะสร้างบ้าน
อ่ะพูดเองเลย
เออ
ผมก็ยังไม่ได้คิดแต่ว่านี่เขาก็จะบอกว่าเมื่อไหร่จะสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่พูดได้ไงว่าไม่คิดอ่ะ
หมายถึงว่ายังไม่ได้คิดเรื่องนั้นว่าแบบเอ๊ะจะสร้างเมื่อไหร่อะไรยังไง
บ้านหลังนึงสร้างสองปีนะ
เออ
ต้องใช้เวลาเนาะ
แต่เราก็อยากให้เขามีเรือนหอเลยใช่ไหมครับแม่คะ
ก็ไม่ไม่ใช่เรือนหอหรอกแบบโตแล้วก็นึกว่าแยกย้าย
แยกย้ายคือ
จะไปมีเมียเมื่อไหร่
แยกย้ายคือ
อยากให้มีหรือยังคะ
แยกย้ายคือเดินข้ามไป
เออ
ห้าเก้าฝั่ง
ไม่อยากไม่อยากให้เมียเพราะอยากหรือยังคะตอนนี้ลูกสะใภ้
เออ
ต้องถาม
ช่วงนี้แม่บ่นบ่อย
ฮะ
ช่วงนี้แม่บ่นบ่อย
ไปบ่นที่ไหน
อยากบางทีในคลิปใน story อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะแบบอวยพรว่าแบบว่า
อันนั้นนองอันนั้นนอง
ด้วยสลับกันไง
นั่นหนองมันก็กระทบมานี่ไง
อ่า
จริงๆอยากบอกนี่แหละแต่เอาเอาไปให้น้อง
อยากบอกพี่ใหญ่นั่นแหละแต่ว่า
ผมไม่ได้ดู
อยากหรือยังคะแม่คะ
อุ้ยคนดูเป็นสามล้านเลยนะ
โอ้โห
สามล้านวิวเลยนะ
อ่ะจริงๆเออ
คนอยากให้ฉันมีลูกสะใภ้
อยากไหมคะ
อยากได้สะใภ้ใหญ่ก่อน
ในความรู้สึกของแม่ตอนนี้เพราะทุกคนเชียร์แบบ
ไม่พูดแล้ว ไม่พูดแล้ว
ทำใจ ทำใจรอ
หรือพูดบ่อยจนแบบไม่รู้จะพูดไงแล้ว
ไม่ไม่ค่อยพูดเลยถามบอย
ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยพูด
แต่ว่าเรียกให้สร้างบ้าน พอเรียกปุ๊บบอยเมื่อไหร่จะทำบ้านเนี่ยนี่แม่แก่แล้วนะ เดี๋ยวจะได้ช่วยดู ช่วยดูให้ เดี๋ยวแก่วันนี้ดูไม่ไหวนะ เดินหนีเลย
แสดงว่าเรามีวิธีในการพูดต่างๆโดยไม่ต้องพูดตรงๆกับเขาหรือเปล่าครับพูดแบบอ้อมๆ
ก็พูดตรงๆเลย
เรื่องบ้าน
ใช่
เพราะว่า
สร้างบ้าน
เพราะว่ามีที่อยู่ติดกันกับที่บ้านไง ก็ถ้าจะสร้างก็
ก็คืออยากให้ทำให้เป็นหลัก
ใช่ใช่แล้วก็ไปดูแลไม่ได้ลำบาก
มันจะมีแววใจอ่อนหรือเปล่าคุณแม่
ยังไงดีคะเฮียเออ
นี่คุยแต่เรื่องนี้เบื่อกันบ้างไหม
ความจริงเรื่อง
มันก็ยังอยู่ที่เดิมเนาะ
แต่อันนี้เขาเป็นเรื่องบ้านยังได้อยู่แม่
สามสิบกว่าปีก็อยู่ที่เดิม
เรื่องนั้นเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องที่แบบ
เพื่อจะ ช่วยให้เขาใจอ่อนเร็วขึ้น
ไม่หรอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเรื่องนั้นมันก็เป็นเรื่องแบบก็ค่อยๆไปครับหมายถึงว่าค่อยๆเป็นค่อยไป
มันช้ามากแล้วนะ
รู้ว่าเนี่ยคุณแม่
ช้าคือ
แม่ชมเอง
ช้าคืออายุผม
ช้าเป็นสล็อตไปแล้วนะ
ช้าคืออายุผม
อ่ะไม่แม่อยากให้สร้างปีนี้เลยไหมคะเรือนหออุ้ยไม่ใช่
เอายัง
เรือนหอ
บ้านเหรอ
บ้าน
เอายัง
โอ้โหก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
เอาอย่างนี้คือจะสร้างหรือจะขอ
จริงๆสองปีนะ
เออใช่
สร้างจนเบื่อ
ใจจริงอยากให้ลงเสาเอกพรุ่งนี้เลยเนาะ
พี่บอยมันติดอะไรอะคะทำไมยังไม่สร้าง
หรืออยาก
ไม่ได้ติดอะไรก็โอ้เราแค่ทุกวันนี้ทำงานก็แค่ชีวิตส่วนตัวก็
โอ้ใครทำใครเป็นคนดู
ไม่ใช่หมายถึงว่า
แม่ไม่จัดจะตอบเลย
หมายถึงว่าจะมาเริ่มพอพอจะมาเริ่มทำอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้เวลาแหละ
ไอ้บ้าน
ยัง
ไอ้บ้านที่แม่สร้างเองอะนะ แม่สร้างไม่เคยมาดูมันคือเราอยู่ปากซอย แต่สร้างจริงๆอยู่ในซอยประมาณเข้าไปกิโลหนึ่งอะเราก็เป็นคนดูตั้งแต่ต้นจนเออเบื่อเหนื่อยหลายสิ่งอย่างมันรายละเอียดเยอะเนาะจนถึงแบบไม่ไหวแล้วบอยหน่องพัดไปเลยเลือกกระเบื้องไปดูบ้านก่อนแล้วก็ไปดูกระเบื้องพอเข้าไปถึงปุ๊บเขาบิ้วกันเสร็จแล้ว แม่ทำไมบ้านเป็นอย่างนี้อะทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างทำไมมีนะคือมันเป็นแบบเราคนแก่เราก็มองแบบพวกบัว พวกบัวมีบัวแล้วมันสวยไงแต่รุ่นเขาอะมันเป็น modern ไปแล้ว
อยากได้เป็น modern
เขาก็ภาพเขาก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นบอกไม่ต้องพูด
เต็ม
เรียกให้มาดูไม่ดู เออ
อ่าแล้วหลังใหม่ก็คือ
แล้วกลัวกลัวเราตรงนั้น
กลัวหลังใหม่จะตามใจแม่อีก
ไม่ละไม่ละ modern modern
เดี๋ยวพี่บอยอยู่ในช่วงการศึกษา reference ต่างๆ ก่อนนะเพื่อเก็บรายละเอียด
ไม่มีเลย
ไม่มี
ก็คือยังไม่พร้อม
คือจริงๆ
ใช่คือตอนนี้ทำ
เราติดแม่
ทำ fan meet ก็ยุ่งมากเลยตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็จบเมษา
เอาจบปุ๊บจบปุ๊บเดี๋ยวไปทำสตูต่ออีก
เหรอ
เอาเดี๋ยวแม่
เหมือนแม่อยากจะให้เอาเหมือนแม่อยากจะให้สร้าง
อย่าพูดต่อเดี๋ยวมันไม่จบสักทีเดี๋ยวตอนเนี้ย
เอาปีนี้เลยไหมครับแม่อยากให้เอาปีนี้เลยไหม
ก็อย่าแถ อย่าแถ
แม่แฟนมีจบแล้วมีอะไรอีก
เออ
อะไร
หรือว่างแล้ว
อะไรฮะ
แฟนมีตเขาจบแล้วแม่อยากให้เขาทำอะไรต่อสร้างบ้านเลยไหม
อ๋อเดี๋ยวมีคนอื่นมาต่อ
อ๋อมี
ศิลปินคนอื่นมาต่อ
อ้าวก็ไม่ได้สร้างบ้านสิแม่
แม่ไม่ได้เป็นคนจัดการเรื่องแฟนมีตแม่ดูบ้านได้แม่มี
อ๋อเดี๋ยวแม่ช่วยดู
ก็คือแม่ว่า
ดูออกมาเป็นแบบเดิม
แต่สัญญาแต่สัญญาว่าจะโมเดิร์น
ไม่แล้ว modern
บ้านหลังนี้คือคุณแม่จะเป็นคนดูแลทุกอย่างเหรอครับยังไง
เอาจริง ๆ ถ้าถ้าสร้างก็ต้องเขาต้องเป็นบ้านเขาแล้วแหละ ตอนนั้นที่แม่ทำบ้านแม่ไงเออตอนนี้บ้านเขาก็ต้องเป็นชอบยังไงก็ทำ
สารจากนินรับเรื่องแล้วนะคะ
อยากอยากได้แนวไหนครับคุณบอยค่ะ
ยังไม่ได้คิดเลย
หรือว่าต้องถามคุณเฟย์ก่อน
ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยเอาจริง
ให้เป็นเป็น
คิดได้แล้ว
เนี่ยหนูจะจบให้แล้วนะคะแม่
ๆเออใช่ ยังไม่ต่อไม่ได้จบสักที
ไม่
เอาเป็นว่าเป็นเป็นไปตาม step step
ครับใช่ใช่ใช่
โอ้โห
นะ
จบในศาสตร์
จบยัง
คุณแม่มีความในใจอะไรอย่างเงี้ย
เอออยากจะพูดไหม
นี่นี่ไม่จบ
แม่ทิ้งท้ายหน่อยแม่ทิ้งท้ายหน่อย
อยู่ว่าไม่ได้พูดกันจริง
เออ
ก็เลยเอาตรง
เจอแต่หมายถึงว่าไม่ได้
ๆ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่หมายถึงว่าไม่พูดเรื่อง ไม่พูดที่เรื่องเขาไม่รู้ยังไม่พร้อมหรือใดๆ
ค่ะคุณแม่
ก็ไม่อยากกดดันไง
ก็เลยพูด
กดดันอ๋อแม่ไม่ได้กดดัน
เออ ตรงนี้หนักเลยตรงนี้หนักเลย
ต่อหน้าไม่
อันนี้อันนี้แม่ว่าไม่ได้กดดันแต่บอยบอกว่าเขากดดันหนักเลย
หนักเลยอันนี้
อ่า